Arime ขอแสดงความยินดีกับชาว Arime ที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้ด้วย ในที่สุดพวกเราก็เดินทางมาถึงสปอยดราก้อนบอลซูเปอร์แล้ว และเมย์จะขอบอกเพื่อนๆก่อนเลยว่า เมย์จะขออนุญาตใช้ภาพนิ่งส่วนหนึ่งในการสปอย เพื่อเลี่ยงให้ช่องบินน้อยที่สุด หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจกันนะ พวกเราจะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆจนสปอยเรื่องอื่นด้วยเลย และเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อนๆอย่าลืมจิ้มปุ่มกดไลค์ให้เมย์คนละทีด้วยนะ เอาล่ะไปฟังสปอยกันเลย เนื้อเรื่องได้เล่าต่อหลังจากที่ปราบจอมมารบูได้สำเร็จ และลบความทรงจำของชาวโลกแล้ว เป็นเนื้อเรื่องช่วงที่ท่านบิลส์มาเยี่ยมโลก แต่ว่าอาจจะแตกต่างกับใน The Movie นิดหน่อย โกคูตอนนี้ได้กลายเป็นชาวไร่ เพราะว่าภรรยาสุดที่รักของเขาไล่มาทำงาน ทำงานไปได้สักพัก น้องโกเทนก็เอาอาหารกลางวันมาให้ บอกให้ลูกไปขับรถแทนด้วยนะ <laughs> กินเสร็จก็ฮึดฝึกวิชา น้องโกเทนมัวแต่ดูพ่อจนรถไถพัดตกลงไปที่หน้าผา คุณพ่อสุดที่รักเกือบมารับไม่ทันแน่ ถ้าหากจีจี้ไม่ห้ามไว้แล้วก็ป่านนี้เขาคงไปฝึกกับท่านไคโอแล้ว และเหตุผลที่จีจี้ให้โกคูมาทำงาน ก็เพราะว่าสมบัติของปีศาจวัวเริ่มที่จะหมด แหม พวกชาวไซย่านี่สบายเนอะเกาะเมียไปวันๆโถๆ แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ดาวอะไรไม่รู้ที่ท่านบิวมาเยี่ยม สั่งให้เชฟเอาของอร่อยๆมาเสิร์ฟ พอลองชิมแล้วแกก็ชมว่าอร่อยอยู่ อร่อยอยู่นี่แสดงว่าไม่อร่อยสินะ ก็เลยจัดการทำลายดาวไปหนึ่งซีกเลยชิวๆ ชอบแต่ของอร่อยสินะเนี่ย ด้านน้องโกเทนเขาก็เล่าให้คุณพ่อฟังว่าตอนนี้บีเดลกับโกฮังกำลังจะแต่งงานกัน แถมบ้านก็หลังใหญ่มากเพราะว่ามิสเตอร์ซาตานเป็นคนออกให้หมดเลย โกฮังตามรอยพ่อ <laughs> สักแป๊บซาตานก็เดินทางมาหาโกคู เขาบอกว่าเขาได้รับรางวัลสันติภาพโลกมา แถมมันยังมีเงินรางวัลแถมมาให้ด้วย แต่ว่าเขาคิดว่าเขาไม่คู่ควรกับเงินรางวัลนี้ก็เลยเอามาให้โกคูแทน คือตอนแรกจะเอาไปให้พี่เตี้ยแหละครับ แต่ว่าโดนไล่ตะเพิดมา <laughs> ซึ่งพี่โกคูของเราที่เมียกำลังร้อนเงินก็ไม่ปฏิเสธ เพราะว่าเขาจะได้ไปฝึกกับท่านไคโอสักที พอเอาเงินหนึ่งร้อยล้านเซนีกลับบ้านมาให้คุณภรรยาก็ได้รับการชมเป็นการใหญ่ แถมอนุญาตให้ไปฝึกกับท่านไคโอด้วย แต่ว่าต้องกลับมาเยี่ยมที่บ้านบ่อยๆนะ ฝั่งของท่านไคโอชินกับปู่มหาเทพ ตอนนี้ก็สัมผัสได้ถึงเทพบิลส์ที่เริ่มออกทำลายล้างดาวเป็นว่าเล่น แต่กลับมาที่พี่เตี้ย ตอนนี้เขาได้ทำตามสัญญาที่บอกว่าจะมาเที่ยวกับครอบครัว เผื่อใครลืมนะครับ พี่เตี้ยเคยสัญญากับทั้งในตอนที่ฝึกวิชาด้วยกันว่าถ้าต่อยโดนจะพาไปเที่ยวสวนสนุก บูมาสารภาพกับพี่เตี้ยว่า พอเขาชนะจอมมารบูได้ก็ดูอ่อนโยนลงมากๆ ได้เที่ยวสวนสนุกเหมือนกับที่เคยสัญญาไว้แล้ว เย่และตอนที่กำลังเข้าร่วมงานเลี้ยงตอนเย็นอยู่นั้นพี่เตี้ยของเราก็หมดความอดทนบินหนีออกมาเลย <laughs> คนเยอะเกินอ่ะวกกลับมาที่ท่านบิลส์บ้าง มาล่าของอร่อยเหมือนเดิม แกพยายามกินของอร่อย เพื่อกระตุ้นความทรงจำเกี่ยวกับความฝันของตัวเองหงุดหงิดนึกไม่ออกสักทีก็เลยบึ้มดาวเข้าให้ แต่ว่าพอบึ้มดาวเสร็จปุ๊บก็รู้สึกสดชื่น แกนึกชื่อของคนในฝันพยากรณ์ของตัวเองออกแล้ว ชื่อนั้นก็คือซูเปอร์ไซย่าก็อดนั่นเอง ท่านปู่มหาเทพสัมผัสได้ถึงท่านบิลส์อีกแล้ว แกก็บ่นกับท่านไคโอชินว่าห้ามให้โกคูรู้เรื่องของท่านบิลเด็ดขาดเลยนะ ไม่งั้นชิบหายกันทั้งจักรวาลแน่ และตอนนั้นเองท่านเจ้าพิภพก็ติดต่อมาบอกเรื่องของท่านบิลส์แต่โกคูก็ดันมาแอบฟังซะก่อนทำตกใจก็เลยไล่ด่าเขาให้ แกไม่พอใจโกคูที่ทำให้แกตายไม่พอแถมไม่ชุบชีวิตแกอีกต่างหากตัดกลับมาที่ท่านบิวอีกครั้ง พอกลับมาถึงดาวแล้วแกก็ยังนึกไม่ออกสักที เลยเรียกปลาพยากรณ์มายืนยัน ว่าคนที่มันเคยทำนายไว้ชื่อว่าอะไร ถ้าตอบไม่ได้จะงดกับข้าวหนึ่งมื้อ ซึ่งมันก็ตอบว่าซูเปอร์ไซย่า God แบบไม่ได้เตรียมเลยสักนิด ต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับชาวไซย่าแน่ๆ แต่ว่าสั่งฟรีเซอร์ให้ไปทำลายดาวมันแล้วนี่นา วิสรายงานว่าชาวไซย่าตอนนี้เหลือรอดแค่ไม่กี่คน หนึ่งในนั้นก็มีเจ้าชายด้วย พอลองค้นดูก็พบว่าส่วนมากอาศัยอยู่ที่โลก และเนื้อเรื่องก็ได้เปิดเผยว่าจริงๆแล้วไดโนเสาร์ที่โลกไม่ได้ตายเพราะอุกกาบาตแต่ว่าตายเพราะท่านบิวต่างหากโหดโหดแค่ไดโนเสาร์กวนบาทาก็ตายเลย วิสยังอธิบายไม่หมด เขาบอกว่าหนึ่งในชาวไซย่าพวกนั้นมีหนึ่งคนที่ฆ่าฟรีเซอร์อยู่ด้วย แถมตอนนี้ยังพักอาศัยอยู่ที่ดาวของท่านไคโอ ใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ ยี่สิบสี่ นาทีเท่านั้น พอได้ข้อมูลแล้วท่านบิวก็สั่งให้วิสไปเตรียมข้าวกล่อง พร้อมกับรีบเดินทางไปที่ดาวไคโอทันที ตัดกลับมาที่โลกกำลังจัดงานวันเกิดของบูมาแถมมีงานศึกชิงเจ้าบิงโกเหมือนเดิมด้วย ทรังพาโกเทนมาดูของรางวัลล่วงหน้า มีทั้งปราสาททั้งเครื่องบินแล้วก็เพชร แถมของรางวัลพิเศษก็คือดราก้อนบอล พวกบีลาฟที่อยู่ด้านนอก แถมมีเรดาร์ก็สัมผัสได้ว่ามีดราก้อนบอลขยับเข้ามาใกล้ เลยจะไปขโมย เกือบจะซวยและโดนฉลามไล่ แต่ก็ได้พวกทรังกับโกเทนช่วยเอาไว้ ด้านพี่เตี้ยก็ไม่สนใจเรื่องงานเลี้ยงวันเกิดของคุณภรรยาเลยสักนิด ฝึกแต่วิชาอยู่นั่นแหละ ฝั่งท่านไคโอแกสัมผัสได้ว่าท่านบิวใกล้เดินทางมาถึงแล้วก็เลยรีบไล่โกคูให้ไปหลบ หลบได้ไม่ถึงสิบวิ ท่านบิวก็เดินทางมาถึงพอดี ไม่พูดอะไรมาก แกบอกว่าอยากเจอกับคนที่ซ่อนอยู่นั่น ท่านไคโอเลี่ยงไม่ได้ก็เลยเรียกให้โกคูออกมาแนะนำตัว พอแนะนำตัวเสร็จท่านบิวก็ถามโกคูเรื่องซูเปอร์ไซย่า God ซึ่งก็เหมือนใน The Movie เลยครับโกคูไม่รู้ โอเค ถ้าไม่รู้ก็ไปถามเบจิต้าเอาก็ได้ และก่อนที่ท่านบิวจะไปโกคูของเราก็อยากลองของครับท้าสู้กับท่านบิวเฉย ท่านบิวเห็นว่าเด็กขอมาทั้งทีก็เลยจัดให้ โกคูแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าเข้าไปสู้ ท่านบิวก็สามารถหลบหมัดของโกคูได้หมดจนต้องเปลี่ยนร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าขั้นสามเข้าไปสู้ใหม่ต่อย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 ไปหลายหมัดแต่ว่าท่านบิวก็ใช้แค่มือขวาก็รับไว้ได้หมดเลยอัดพลังคลื่นเต่าใส่แต่ว่าท่านบิวก็ยังชิวอยู่พุ่งเข้าไปใหม่ก็ต้องรีบถอยเพราะสัมผัสได้ถึงจิตสังหารอ่อนๆของท่านบิวถ้างั้นก็ปล่อยพลังคลื่นเต่าอีกรอบดาวเละเลยทีเดียวแต่ท่านบิวก็หลบได้อยู่ดีดีดโกคูจนปลิวพร้อมกับตามไปผลักไหลลงหมดสภาพพระเอกกันเลยทีเดียวครับพอจัดการโกคูเสร็จก็รีบเดินทางไปที่โลกต่อตัดไปที่โลกในที่สุดพี่เตี้ยก็ยอมมางานวันเกิดของเมียสุดที่รักแล้วและตอนนั้นเองท่านไคโอก็ติดต่อมาบอกเรื่องที่โกคูโดนยำและท่านบิวกำลังจะเดินทางไปที่โลกห้ามทำให้แกโกรธเด็ดขาดไม่งั้นโลกจะโดนทำลายเอานะตัดกลับมาที่โกคูตอนนี้ก็ฟื้นแล้วแต่ว่าสภาพดูไม่ได้เลยกำลังจะรีบไปที่โลกแต่ก็ถูกท่านไคโอห้ามเอาไว้